มาพบกับเกม One Punch Man The Strongest ในรอบกี่ปีไม่รู้นะครับผม เฮ้ย ก็ขอกันมาเยอะมากๆในคอมเมนต์นะฮะ ก็เลยจัดให้แล้วกันนะครับผม ในเซิร์ฟที่ 600 ก็เปิดวันเสาร์นี้พอดีฮะส่วนคลิปนี้ก็จะลงวันอาทิตย์แล้วกันนะครับ ตรึง ในช่วงโหลดตัวเกมนะฮะ ก็มานั่งตีกบกันก่อน เฮ้ย มันกบที่ไหนนี่มันตุ่นชัดๆ ก็ได้แหละครับผม ผมไม่รู้ว่ามันตีได้ point ไปทำไม เข้าเกมมานะครับ ก็ล็อกเซิร์ฟ600 พอดีเป๊ะๆ เฮ้ย เลขสวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยหรือเปล่าไม่รู้ ก็ล่อไปที่ 600 เซิร์ฟแล้วล่ะครับผม โอ้โห เยอะจะจัด เพื่อนๆอยู่เซิร์ฟที่เท่าไหร่กันบ้างนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนใครที่จะมา 600 ก็มาจอยกันได้นะจ๊ะ เจ้าบอกเข้าเกมนานเหลือเกิน หลังจากที่เข้าเกมมานะฮะ ก็จะเจอกับวัคซีนแมน เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เปิดตัวตลอด โอ้ก็เห็นประมาณแบบเนี้ยเป็น10 รอบแล้วนะฮะ ในการย้ายเซิร์ฟทุกรอบเลยทีเดียว ก็จะปาบอลเกงกิแบบเร็วๆและก็โดนซาตามะตบเกียนจนตาย ผมมาแค่เนี้ย และก็ cutscene ฉากต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิม โดนตบเกียนแตก <laughs> มันซึมเศร้านะเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ เราถึงจะได้เข้าเล่นตัวเกมแบบจริงจัง ก่อนอื่นก็ต้องรับรางวัลกันก่อน นี่แหละฮะ One Punch Man The Strongest <laughs> กว่าจะได้เล่นฮีโร่และปีศาจอื่นๆ ก็ต้องอัญเชิญกันก่อนนะครับผม กับตั๋วอัญเชิญ1ครั้ง แน่นอนตัวเกมก็จะล็อกให้เราเป็นเล่นจีนอสนั่นเองนะฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจีนอสมาแห่งๆต่อยไปเลยโดยไม่ต้องลุ้นดวง <laughs> กาชาล็อกฟัก เอาละครับ จีนอสก็ตกลงมาบนพื้นแบบปรึง และ จะได้ทำอะไรได้เปิดคนได้บ้าข้างตามนั้นแหละ อ่าฮะ ปืนใหญ่มอดไหม <laughs> ในการสู้แต่ละด่านในช่วงต้นนานก็ผ่านไปแบบง่ายได้ ชิง อีอังไอดาบเดียว ตัวระเบิด เย็ดเข้หลังจากนั้นแล้วก็มานั่งโหลดทรัพยากรตรงนี้เพื่อเอาของฟรีก่อนนะครับ เฮ้ย500เลยนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะ <laughs> แบบนี้ก็หวานแมวเลยสิครับ หลังจากนั้น การรับรางวัลของผมก็หมดไป และสายตาสายตื่นของผม ก็ต้องหันไปเห็นการทะลวงของจีนอสและก็ออกมาในเกมแล้วเนี่ย แล้วก็ต้องมาเจอกับกองจดหมายอันปริศนา ใช่ผมสงสัยมากว่ามันขึ้นแจ้งเตือนอะไรบางอย่างที่กล่องจดหมายที่คุณนั้นไม่อาจรู้ได้ เฮ้ย มันมีขึ้นแจ้งเตือนตรงไหนวะ แต่เขาก็บอกผมว่าในกล่องจดหมายนั้นมันจะมีของฟรีซ่อนอยู่ นั่นก็คือ เฮ้ย ราชาใต้ดินฟรี นี่มันคือการแจกระดับ SSR ฟรีๆทางฝั่งฮีโร่และปีศาจเลยอย่างนั้นล่ะ โอ้โห นี่มันต้อนรับคนกลับมาเล่นใหม่แบบจริงจังเย็ดเข้ถือว่าจะเป็นตัวกากแต่ก็ผ่านได้ ง่ายดายอะนะเอาไว้ผ่านด่านก่อนละกันจังหวะเนี้ยผมก็เลยจัดเข้าทีแบบรวดเร็วเลยไม่ต้องถามอะไรเลยสักคำนะครับ มันต้องใช้อยู่แล้วตัวเนี้ยเอาเรื่องมากๆกว่าจะได้เป็น SSR บวก ก็ ไม่น่าได้นะมันต้องเก็บยังไงวะเนี่ย <laughs> เห็นแล้วมันคิดหนักจริงๆแต่ตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับบอกคำเดียวว่าผ่านด่านแบบนิ่มๆนุ่มๆแบบขนมกรุบกรอบ ใต้ดินพิโรธเจ็บเจ็บปับปุ๊บจิเอาง่ายๆนะฮะตัวนี้มันชื่อว่าแมงสาบเลยกันเรียกง่ายๆหน้าตาเนี่ยมันใช่เลยแมงสาบชัดๆฟาร์มไปฟาร์มมานะครับก็ต้องตะลึงกับฝั่งฮีโร่ฮะ ไอเชื่อสุดยอดไซบอร์กช่วยผ่านด่านถามจริงดิแจก จีนอส SSR ครับผมแบบฟรีๆเมื่อคุณนั้นผ่านด่านที่5ฮะ เฮ้ย ไม่คิดไม่ฝันว่าเกมจะใจดีขนาดนี้ จีนอสเลยแหละครับพี่เมื่อก่อนนี้ต้องสุ่มถั่วดำ อย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวต้องดองตั้ง180ใบเลยนะอันนี้แจกกันฟรีๆแบบนี้ก็หวานสิครับหลังจากนั้นตัวเกมก็พาเราเข้ามาในโหมด PVP บอกคำเดียวว่าแตกตีรออะไรโอ้โหดูฝ่ายตรงข้ามดิครับมี SSR บวกด้วยเอ้ยเรียบร้อยตัวระเบิด <laughs> หลังจากนั้นเราก็ไปกันต่อด้วยโค้ดฟรีหวานหมูละทีนี้ และตรงนี้มีค้างที่ติดต่อ GM คืออะไรวะโอ้โหใส่โค้ดฟรีไปแล้วเนี่ยเกมถึงค้างกันเลยทีเดียวมันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยแบบนี้ก็ว้าวุ่นสิครับ หลังจากนั้นผมต้องออกเข้าเกมใหม่และมานั่งใส่โค้ดต่อแบบต่อเนื่องหวานหมู และก็ใส่ไปแบบต่อเนื่องแบบรัวๆได้อะไรบ้างไม่รู้แต่รู้ๆเอาไปก่อน <laughs> ของฟรีอะนะแล้วก็มานั่งเคลียร์ด่านกันต่อครับแบบตัวละครที่เราได้มานั้นก็ฟรีแบบล้วนๆเฮ้ยหวานละทีนี้ด้วยใต้ดินพี่โรดแบบกดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บชนะแบบรวดเร็วก็จะมีบางตัวที่โดนตบจนตุยก็ไม่เป็นไรฮะและก็เปิดด่านฮีโร่เอ็กปีศาจแบบด่านสุดเท่ที่จะได้ของฟรีแบบมากมายจนคุณนั้น อึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือดาบอะตอมิกคัสซึมแบบฟรีๆโหแค่เข้าฉากก็เท่แล้ว ว้าวเหมือนเดิมเป๊ะ เมื่อ7ปีที่แล้วหรือเปล่าวะเกมนี้มันกี่ปีแล้ววะเนี่ย <laughs> และก็ตามติดมาด้วย quest สำหรับมือใหม่ ว้าว แบบของฟรีเยอะมากๆกันเลยทีเดียวคุณต้อง สุ่มตั๋วให้ครบนะฮะส่วนอันดับนี่คือจัดอันดับแบบอะไรวะอันดับไหนๆวะ <laughs> เล่นไปเล่นมายังไม่รู้เรื่องเลยและหลังจากนั้นสายตาของผมก็ต้องมาเห็นกับอะไรวะเนี่ยเติมเงินทุกวันเฮ้ยไม่ได้แน่นอนงานนี้เรามาสายฟรีจะไปเติมได้ยังไงใช่ไหม <laughs> เราก็มานั่งบวกด่านกันต่อแบบยาวๆจนคุณแทบจะหลับใน อ้าวเหี้ยเกมเด้ง และก็มาลุยกันต่อครับ และก็แทบจะอึ้งกันแล้วจนคุณแทบจะหลับไม่ได้กันเลยทีเดียว ผมว่าตัวละครมันเริ่มตึงแล้วล่ะฮะ เฮ้ย ดูดิ หอกหน่อไม้ของผมร่วงไปจองกุมลาบผักชีเรียบร้อยแล้วพูดเชี่ยเลยนะ ใต้ดินพิโรธถึงว่าแมลงสาบผมจะใส่เต็มที่ก็ตาม แต่เลือดเขาแทบจะไม่กระดิก ผมว่าอาจจะชนะหรือว่าอาจจะแพ้วะ เฮ้ย มีแววเพราะไซตามะออกมาแล้ว ไซตามะจัง มัดเดียว โป้งเน่ง ตัวระเบิดแบบรวดเร็ว และด่านมันก็เริ่มยากขึ้นจริงๆครับ นี่ตัวเรืออัพตัวละครหรือเปล่าวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย รู้สึกว่าตัวละครของผมนั้นแทบจะสู้เขาไม่ได้แล้วล่ะฮะ ใต้ดินพิโรธแมลงสาบพิฆาต ตายหนึ่งสวยพี่สวย หอกหน่อไม้แทงทะลุหลังคาบ้าน <laughs> ตุยหมดแล้วเว้ยแถวหน้า และก็เจอบะกุยดิบอันแสนรุนแรง ชิง โอ้โหตายหมดเลย แย่แล้วฮะงานนี้ มีหนาวแน่ๆ และงานนี้เราจะทำยังไงต่อล่ะครับ ถือว่าไซตามะจะลงมาหมัดเดียว ตัวละครอย่างบอสตายไปก็ตามนะฮะ แต่ damage ของเรา แทบจะปุยนุ่น200ไอ้เหี้ยเบายังตดกันเลยทีเดียว นี่มันอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห ผมถึงอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวฮะแปะหรือว่าจะฟันไป2ทีก็ตามบัวเรียบร้อย ดูแพ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เราก็หันมาอัพตัวละครกันเล็กน้อย ไม่อย่างนั้นเราไม่ไหวแน่ๆ บ้าไปเลี้ยว อีอังไอของเรากากตดหมามากๆ เฮ้ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนตัวละครให้คอมันครบดีวะเนี่ย เราขาดตัวละครอย่างไม่ใช่สิ ตัวนี้มันก็ใช้ได้นะ ตัวเนี้ย หรือว่าจะเอาตัวนี้ดี เฮ้ยไปสิถ้าเอาตัวนี้คอมันก็ไม่ครบจีฟ้า ตัวนี้แหละดีสุดแล้ว และผมก็ได้ทำการปั๊มและปั้นนางขึ้นมาครับ เฮ้ย ตัวนี้ skill ค่อนข้างโอเคนะป้องกันโจมตีแบบหมาหมู่ไปแล้วเนี่ย ทุกตัวละครของเรานะฮะ จะติดสถานะสะท้อนครับผม ใช่แล้วครับ อาจจะเป็นการแก้เกมที่ดีก็ได้ เพราะตอนนี้เราโคตรกระสอบเลยล่ะครับ รีบบับไปเลย และ หมูครับผมเพียงพังพุงเพียงเรียบร้อย ถึงว่า damage นางจะโคตรเบา แต่ damage ฝ่ายตรงข้ามโคตรแรง ก็อาจจะ หยวนๆกันได้ นะ มาแล้วครับ จังหวะนี้ฮะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตีเรามาปั๊บ เขาก็จะโดนสะท้อนไปปุ๊บ แล้วก็ตีมาปั๊บสะท้อนปุ๊บเรียบร้อยจะตุยแล้วปั๊บปุ๊บโอ้โหโดนสะท้อนไปแรงนะ เฮ้ยไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่ขี้ๆเลยเนี่ยคือเราจะตายหมดแล้วตอนนี้ <laughs> บอกไปอีกครับ แล้วก็ช็อตไปอีก เปี้ยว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 ปีปีเรียบร้อยฮะ แล้วก็ใต้ดินพิโรสจะแบบยิงเมื่อเราแพ้นะฮะด้าน damage ของเขาเราใช้วิธีนี้ในการแก้ครับนี่ต่อยไปสะท้อน500ฟานสวนมาฟึ่มตายหมดครับตอนนี้ แล้วก็ต่อยมาหนึ่งหมัดเรียบร้อยครับโดนสะท้อนไปแบบจุกๆกันเลยทีเดียว หมัดธรรมดาแต่ตายแล้วฮะจังหวะนี้สะท้อนไปเต็มหน้าครับจังหวะนี้ ไหวหรือไม่แต่ damage โคตรเบา อย่าโดนจิ้มเว้ยโดนจิ้มเอาละครับรอบนี้แหละฮะ ปิด จี โอ้โหกว่าจะผ่านบทที่5นี่มันยากเย็นจริงๆเฮ้ยมันยากเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะหลายคนจะบอกว่าโอ้พี่ทำไมกากจังเลยนี่บทที่5นะครับน้องๆก่อนที่เราจะได้ จีนอส SSR นะครับ และนี่ก็คือวินาทีได้รับ จีนอส SSR นะครับผมเฮ้ยโคตรเท่และตูไปนั่งบังในตรงนั้นทำไมวะได้คำพูดสุดเบียวของจีนอสอ่ะโอ้โห ระเบิดจากก้นโคตรเท่ครับผมเป็นการโจมตีที่สถานะนะฮะเผาไหม้แอนโจมตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ว้าวโคตรเท่โอ้โหตัวดำผมไม่ต้องสุ่มแล้วฮะผม <laughs> เอาสุดนะฮะเดี๋ยวก็มีเอฟเฟกต์ความสามารถพิเศษไม่ย่อท้อตอนที่โดนกระทืบแล้วเขาจะไม่ตายหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ เอาเรื่องจะจัด หลังจากนั้นเราก็มารับ quest ต่อกันเลยดีกว่าฮะเราไปดูกันครับผมก็ตัวละครตัวนี้จะเปี้ยงเดียวตุยหรือไม่ เดี๋ยวตอนนี้รับ quest ก่อนมีอะไรรับฟรีก็รับหมดเลย <laughs> เฮ้ย มีตรงไหนที่เราพลาดรับไหมเนี่ย ถ้าเราพลาดนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าพี่ต้องไปรับฟรีอะไรตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็โอ้บอกพิกัดกันมาได้เลยนะครับผมจะตามเข้าไปรับฟรีทั้งหมดเลยนะฮะแต่ตอนนี้นี่โหลดนานจุงเบยและนี่ก็คือการสุ่มแบบสุดตึงที่เราจะได้ตัวละครแบบสุดโหด เฮ้ยนี่กลางอาณาเขตก็มาไม่ใช่โอ้โหมันต้องแบบลุ้นดวงกันหน่อยละจู เหลืองๆต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ไม่ก็นาเกลือล้วนๆเลยเฮ้ยไอ้จี้ไม่มีเหลืองสักตัวฟักนี่มันนาเกลือล้วนๆแบบ สีม่วงยังไม่เห็นเลยให้ตายเถอะรอบสองก็มาแบบติดๆเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับในรอบนี้โดดขึ้นไปเลย บะกุยต่อยตรง ปิ้งก็ให้ เม็ดเกลือกระจายเหมือนเดิมตัวเอ้ย สีม่วงยังไม่เห็นเลยครับพี่บ้าไปแล้ว เขามึงอาจที่จะให้เราเกลือขนาดนี้ได้ยังไงเฮ้ยเรากลับมาเล่นในรอบ7 ปีเลยนะเว้ยเนอะไม่รู้ว่าเกมนี้กี่ปีแล้วฮะนับ7ไปก่อน ไอ้เหี้ยโดดไปแล้วจังหวะนี้เนี่ยต้องตึงแน่ๆฮะเอาแล้วหวานเจี๊ยบแล้วงานนี้ เอ้ย ฮิตแบกกระจายแบบนี้แน่นอนเหลืองเหลือง เหลืองก็เจี๊ยแล้วนะฮะนอกนั้นเกลือล้วนๆม่วงอยู่อันเดียวเอาเลยครับท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบเผาไหม้เป็นจุนตัวเจี๊ยอะไรวะเนี่ย บูเฟรย เย่ความสัมพันธ์ของจีนอสเพิ่มขึ้น จะเพิ่มดีไหมเนี่ย และหลังจากนั้นเราก็ไม่ย่อท้อครับผมในการที่จะผ่านด่าน อันสุดโหดที่จะเอาใบไปสุ่มต่อย สุ่มทั้งวันเลยนะ นี่แหละครับ ด่าน ไซบอกปูสันเดิดเอาละฮะงานนี้จีนอสได้ออกนะฮะระบำระเบงนะฮะตุ้มเดียวมีกระจายแน่นอนกระจุดกระจายกระจุยกระจายนะครับผม แล้วมาดูครับ quest ยุงจะผ่านได้แบบง่ายดายแบบบ้าบงคือลือเพราะเรามีไซบอกจีนอสระเบิดไล่ยุงมาแล้วฮะยุงก็ไม่นานรอดเอาจริงๆนะ แบบนี้ก็ไม่พอเขาดูอีกเยอะๆเฮ้ยโอ้ครับพูดอย่างนี้เสียวเลยทีเดียว <laughs> ดูอะไรครับพี่ใจเย็นนะครับพี่เอาละครับจีนอสมาแล้วฮะ จีนอสจรวดสำเพ็งไร่ยุงของนายมาแน่นอนนะฮะดูท่าทางยืนของเขาอันสุดเท่และ สุดเท่จริงๆตอนมา30หน่วยไม่ระคายเคืองผิวพี่หรอกน้อง ระเบิดปืนจักร ดอกเดียว ยุงตาย <laughs> อะไรวะเคลียร์เลยเลยหลังจากนั้นเราก็มีตั๋วพอที่จะสุ่มอีกรอบ นั่นเองนะครับโอ้โหก็จะได้ตั๋วมาเอาละงานนี้มีเหลืองแน่ๆหรือไม่โอ้สลับซ้ายขวาปั๊บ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 เหลืองต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ เกลือกระจายเฮ้ยนี่เชี่ยสีม่วงเพียบเลย ม่วงอยู่2ตัวเชี่ยแล้วเหลืองไปไหนเนี่ยนี่แหละครับ ที่สันโดษจริงๆโลกใบนี้จะเป็นของพวกเราเฮ้ยราชาน่านฟ้าเอาเรื่องตัวนี้ตัวบัฟที่สุดโหดเลยนะครับเนี่ยถือว่าใช้งานได้ครับ และตัวต่อไปก็บูไฟเหมือนเดิม เอามาทำเผ่าอะไรล่ะครับพี่ แล้วก็หันมารับ quest มือใหม่ได้ตั๋วมาเพิ่มอีก2ใบ คู่กันเลยทีเดียวกลายเป็น4ใบ แต่รู้สึกว่าตัวเหลืองจะไม่ออกเลยนะพี่นะถ้าพี่ไม่มาแจกให้ผมเนี่ยผมน่าจะไม่มีตัวเหลืองใช้สักตัวเลย แบบนี้ก็ว้าวุ่นดีครับเฮ้ย ฟินจมูกเหลือเกินเราก็ไปลง story ต่อแบบรัวๆและฟินๆครับบอกคำเดียวว่าตัวนี้เอาสุดแน่นอน ขอยิงสักทีพี่จะว่ายังไงเอาละฮะงานนี้มาละบัฟก็ให้เบิ่มเรียบร้อยครับ จรวดสปริงปืนใหญ่จักรจักรวาลเบิ่มก็ให้โอ้โหเกือบหมดแผงเหลือตัวเดียว <laughs> แม่งเอาตัวจริงๆตัวนี้ และก็ตามต่อด้วย ไซตามะหมัดธรรมดาเรียบร้อยนะฮะแน่นอนว่าคว้า3ดาวไปแบบง่ายดาย ตรงไหนวะเนี่ยมันก็ง่ายอยู่แล้วจริงนะ เรียบร้อยครับแล้วเคลียร์บอสไปแบบง่ายดายฮะแต่ต้องมาเก็บดาวต่อนะครับผมเข้าไปปุ๊บ และก็กดข้ามไปเลยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆและเราก็จะคว้า3ดาวไปแบบนิ่มๆ เหตุมันตึงอย่างกระหนังยางเปียะๆหลังจากนั้นเส้นทางการอัพจีนอตของเราก็ขาดแค่แต้มเดียวเท่านั้น เฮ้ยเราจะไปหาจากไหน ดูดิครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียวเราก็จะได้ถึง2ดาวกันเลยทีเดียวถ้าเราสุ่มออกแล้วก็ ออกก็เจียแล้วมันไม่ออกและหลังจากนั้นเราก็ต้องทำการครั้งยิ่งใหญ่เพื่อไปดูใน market กันก่อนเฮ้ย เรามีสายเทคนิคอีกหนึ่งอันเย็ดเข้เราก็ซื้อมาแล้วครับจังหวะนี้ และแล้วจีนอตก็ได้ปลดปล่อย skill ของเขา อันสุดตรึง2ดาวครับผม มาแล้วครับผม passive สุดโหดของจีนอต เราก็ทำการ up skill ไปเลยตอนนี้ขั้น16ก่อนนะนิ่มๆ <laughs> เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งโหดเยอะนะพี่นะและนี่แหละครับคือขั้นจีนอตสุดโหดที่ทำให้เรานั้น สุดตรึง นี่เป็นอะไรวะเนี่ยกระตุ้นเกินไปเจียอ่านไปอ่านมางงนะฮะ <laughs> และ quest อันสุดท้ายก็บอกให้ผมเข้ากิลแต่ผม หากิลเข้าไม่ได้ ใช่แหละครับผมพยายามที่จะคว้าหากิวเข้าแต่มันก็ยังเข้าไม่ได้สักทีเพราะว่าผมน่ะ ไม่มีกิวเข้ายังไงล่ะครับ ถึงว่าผมจะคำหาไปอีกนานแค่ไหนผมก็ยังไม่ได้สักกิวเลยโอ้โหคำไปเถอะนะฮะใครที่ไม่กิวที่จะให้ผมเข้าในเซิร์ฟที่600นี้ผมก็ขออนุญาตเข้าไปสิงสู่กับคุณด้วยนะครับ ผมไม่มีกิวเข้าเลย quest คุณจะผ่านยังไงโอ้โหให้ตายเหอะ เราก็มาเล่น Hero X Wizard กันเล็กน้อยนะครับผมเรามาดูกันว่าเราจะผ่านถึงแค่ไหนจริงก็จะเล่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะหาตัวละครแล้วก็หาอาวุธใส่ให้มันพร้อมนะฮะแต่ตอนนี้เรายังไม่มี เราก็เล่นตามน้ำไปก่อนที่สำคัญเลยมันก็เป็นอะไรที่ผ่านง่ายๆมากเพียงแค่จรวดสำเพ็งไปหนึ่งทีและก็กดข้ามเท่านั้นเองครับ <laughs> ง่ายไหมจ๊ะแค่นี้เองนี่ไงฮะดวลสำเร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการกระทืบปีศาจปูได้แบบตุยตอระเย่นะฮะแบบรวดเร็วแล้วกดข้ามไปที่ด่าน2และเข้าไปกระทืบคาแมนแบบรวดเร็วผมก็ทำการจัดทีมแบบสุ่มแบบสับนะฮะก็คือแม่งเอาเขามาช่วยแบบตึงๆนั่นแหละจริงๆก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะมันก็ผ่านเหมือนกันนะแต่ก็มาเถอะ แน่นอนว่ากดเข้ามาแล้วนะฮะคิวก็จะผ่านแบบง่ายดายเพียงแค่กดข้ามเท่านั้นเรียบร้อย ตัวระเบิด <laughs> ตัวเล่นนานไปหรือเปล่าวะเนี่ยเล่นจนแทบจะเป็นลมให้ตายเถอะ และหลังจากนั้น ผมก็ต้อง เกือบ สลบโอ้ย มันซีดเหลือเกิน จัดทีมยังไงก็ได้เอาไปก่อนตอนเนี้ย แบบสวดแบบสับแบบโคตรมั่วและก็กดข้ามไปเลยยังไงมันก็ผ่านเพราะเรามีจีนอต ผ่านอยู่แหละ ยกเว้นปีศาจ ด่านที่สี่แล้วก็มีทั้งฮีโร่แล้วก็ปีศาจเลยนะฮะบอกความเดียวขี้เกียจเล่นนะครับเอาไปก่อน และหลังจากนั้น เราก็ต้องมาไล่เคลียร์ quest ให้หมดกับการออนไลน์ครบ 120 ชั่วโมง นาทีไม่ใช่เหรอชั่วโมงก็เชียร์ละเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขากล้องถ่ายรูปเฉย เฮ้ย จริงๆแล้วผมจะไม่อยากกักถ่ายรูปเท่าไหร่แต่ก็ต้องไปเล่นต่อกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้น ยาวไก่แน่ๆ